สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และก็ผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังติ พามาเบิ่งต้นทุเรียนเนาะพี่น้องเนาะ พันธุ์หมอนทอง อันนี้ปลูกได้ 9 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ ผมใส่ต้นใหญ่ปลูกเนาะ ผู้ชมอาจจะคิดว่า เอ๊ะ 9 เดือนมันน่าจะงามกว่านี้นะ แม่นครับ ถ้ากรณีดินเราไม่เป็นกรดและดินมีความอุดมสมบูรณ์ ต้นทุเรียนจะงามกว่านี้เนาะ แต่ว่าอันนี้ดินเป็นกรดเนาะ มือปลูกนี่ ปลูกต้นลงไปปุ๊บ นำขี้เถ้าถ่านเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นำขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์มาใส่ตรงหน้าดินเนาะ เพื่อปรับค่า pH ของดินไปด้วยเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าได้ส่ำนี้ผมก็ดีใจแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าถ้าดินเป็นกรดเด้อพี่น้องเด้อ บางคนอาจจะบ่มีสิทธิ์ฮอดใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ อาจไม่มีโอกาสได้ใส่ปุ๋ยเลย ใบเหลือง ใบร่วง ตายเนาะ ดินเป็นกรดเนาะพี่น้อง ผู้ที่เคยปลูกไปแล้ว จะเข้าใจปัญหานี้ดีเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือกันพี่น้อง ปลูกลงไปปุ๊บ ใส่ขี้เถ้าถ่าน ใส่โดโลไมต์ ใส่หน้าดิน ต้นนี้ก็ปลูกใหม่พี่น้อง พร้อมกันกับต้นเมื่อกี้ 9 เดือนนะ ก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง จะโตช้ากว่าดินที่มีค่า pH เหมาะสมแก่การปลูกทุเรียนอยู่แล้ว หรือว่าดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ จะใหญ่ช้ากว่าเขาแน่นอนเนาะ จะต้องทำความเข้าใจจักหน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ชมเข้ามาชมก็ โอ้ 9 เดือนจังได้ คือบ่ใหญ่บ่งามแท้ คือดินเฮามันเป็นกรดหลายนะพี่น้อง แล้วก็แร่ธาตุในดินมันน้อยเนาะ ปลูกหยังก็บ่งาม เว้าง่ายๆ ตามภาษาบ้านเฮาให้ฟังเข้าใจง่ายๆ เนาะ บัดนี้พี่น้อง ยับเข้ามาตัวนี้ พันธุ์หมอนทองคือกัน ตัวนี้ 1 ปี 7 เดือน หรือว่า 19 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกคือกันแบบเดียวกันเลย ก็คือปลูกลงไปปั๊บ แล้วก็ใส่ขี้เถ้ากับโดโลไมต์เนาะ อันนี้ 19 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ 1 ปี 7 เดือน สูง 2 เมตรแล้วเด้พี่น้องนี่ ก็จะมีคำถามมาเนาะพี่น้องเนาะ 1 ปี 7 เดือน มันน่าจะใหญ่กว่านี้ แม่นคือกันครับ ปกติแล้ว ถ้าดินไม่เป็นกรดหรือว่าดินอุดมสมบูรณ์ที่ผมเคยเว้าไปนี่ก็ ทุเรียนจะใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้จังไดติ ลักษณะของกิ่งจะใหญ่กว่านี้ ลำต้นจะใหญ่กว่านี้เนาะ ใบดกใบหนากว่านี้ หรือว่าสูงกว่านี้เนาะ เพราะว่าหยัง ดินเราปรับค่า pH ได้อยู่ แต่ว่าความอุดมสมบูรณ์ของดินไม่ค่อยมีเนาะ ดินอีสานบ้านเฮาดินลูกรังนะพี่น้อง ดินขาดแร่ธาตุเนี่ย บัดนี้พี่น้องเป็นที่มาของสูตรปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลย นี่ โพนออเจาะนี่พี่น้องเตรียมไว้ถ้าปลูกทุเรียนได้นี่ ปรับปรุงจังใดติ คือเรารู้แล้วเนาะว่าพี่น้อง อย่างแรกคือดินเราเป็นกรดเนาะ เราจะปรับค่า pH ของดินด้วยขี้เถ้าและโดโลไมต์เด้อพี่น้อง อันนี้ผมใส่ไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ปรุงดิน ในเมื่อเรารู้แล้วว่าดินของเรา ปลูกอะไรก็ไม่งามขาดแร่ธาตุเนาะ ผมก็จะใส่ขี้ควายแห้งพี่น้อง ใส่ขี้ควายแห้งเนี่ย ขี้ควายแห้งนี้ไม่ได้หมักเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่แกลบดิบเข้าไปอีกพี่น้องนี่ แกลบดิบเนาะ เพื่อให้สองอย่างนี้ มา ปรุงดินให้มีความอุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ จะได้ปลูกอย่างกะงามเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ ปรับและปรุงดิน หมักไว้บัดนี้พี่น้อง1 เดือนเนาะ หมักไว้อย่างน้อย1 เดือน เพื่อหยังเพื่อให้เขาทำปฏิกิริยากับดิน ลดกรดในดินแล้วก็เพิ่มแร่ธาตุในดินเนาะเพื่อหยังบัดนี้ เพื่อให้งามกว่าต้นนี้พี่น้องแม่นบ่ ในเมื่อเขารู้หลักการแล้วดินเขาเป็นกรดเขากับ ปรับซะก่อน ดินเขาบ่ดีเขากับปรุงซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้พี่น้องเชิญชวนเชิญชวน กดติดตามช่องมันนี่กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าหยัง อยากให้พี่น้องปลูกได้คือกันดินเป็นกรดก็ให้มันรอดเนาะ ดินบ่ดีก็ให้มันงามได้เนาะบาดนี้ เป็นการท้าทายด้วยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เขาใส่ขี้ควายแห้งโดยไม่ได้หมักแล้วก็ใส่แกบดิบพร้อมเนาะ นี่พี่น้อง อยากให้ ผู้ชมนี่เข้ามาชมแล้วกดติดตามเพราะว่าหยังมีประโยชน์แก่ท่านเองเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีสูตรอยู่ได้พี่น้องใส่ขี้ควายก็ได้ เป็นขี้ควายแห้งที่ไม่ได้หมักแต่ต้องทำในหน้าแล้ง เป็นหยังต้องเฮ็ดในหน้าแล้งติ หน้าแล้งมีนาเมษานี่เพื่อหยัง เพื่อจะได้ควบคุมปริมาณ การให้น้ำความชื้นในดินได้เด้อ จะได้บ่เป็นเชื้อรานั่นเองพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าสูตรนี้ที่ผมคิดค้นขึ้นมาใหม่เนี่ย เฮ็ดให้ทุเรียนงามกว่าต้นนี้หรือเปล่าเนาะ การเจริญเติบโตจะดีกว่านี้ไหมนะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ